อปันนณกขชาดุกอปันนักตฐานะเมเกทุติยังอาหุตักิกามีตะทยยะยะเมทาวีตังคณะเหยยะอปันนักังภาพหงเวสารนังยันติพภะ,ะตานิวานานิจักอารามาลุกขจกตะยานิอนุสาพยันตัดชิตาเนตังโข สารนังขีมังนนตังสารนมุตตะมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจตจะตโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจสะสารนังคตโตจัตตาลิอริยสัจจานิสามารถปัญญาะปัสสติทุกขังทุกขสะสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยันจะอัดถังขี้กลางตุ้ภูปะสามารถทามินังอีตังโขมรณังขีมังอีตังสนณะนะมุตตมังเอตังสนณะนะมาคัมมะสัพพะทุกขาปรมุตจติบทสวดพัเทสาับตะคาถาอาตีตังนานะขะเมยยะ นับปะตีกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตามปะอินันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังยังไม่ถึงปัจจุบปปันนันจะโยธรรมังตัตถะัตถะวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปังตังมิธาระนุอรูหยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงยนไม่คอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปรุพงเถิด อัจเชวะกิจจะมาตาปังโกชัญญามะระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเร่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮิโนสังฆะรันเตนะมหาเสีเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายอีวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันทีตัง ตังวีพัทเทกาลาตัตะโตติสันโตอาจิกคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเลว่าผู้มีนาทีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบทสวดพินนะหะปจ,จีปัจจเวขะ ณปาทะชลาธรรมโมมหิชลังอนตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพนความแก่ไปไม่ได้ปยาธิธรรมโมมหิปยาทิงอนตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณะธรรมโมมหิมาณังอนตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมานาเปหินานาภาโว วินาภาโบเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาพจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสสะโคมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปัติสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกำมังกลิศสามิกัลยานังวาอาปะกังวาตัสสะทายาโทวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นืนนอไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวชิตพังเราทั้งหลายควรพิจ,จนารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน บทสวดเทวตาอวยโยชนะคาถาทุกขปาตานิทุกขาพยาปตาชนิดปยาโสกปาตาชนิโซกาหุนตุสัพเพีปานิโนเอตาวตาจะอเมหีสัมปทังพุนยสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปฏิสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะศีรังรักกตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุทัทันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรปตา ตเตเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนันลักขังพันธามีต่อประสูติบสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนมะเสยาเทวตาสันติวิหารลวาสินีอุเปคะเลโพธิคะเลแตหิงแตหิงตาธัมมทานีนะพระวันตุปูชิตาโสถิงปโลนเตถะวิหารลบันทะเละเถราจะมัชชานาวกาจะพิขาวู สารามิกาชันปตีอุปาสกาคามาจะเตสานิขามาตะอิสราสป,ปานภูตาสุขิตาพะวันจุเตชลาพูชาเยบิจัอันทะสัมภวาสังเสสะชาตา,าอัทาโวประปาติกานิจญานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสะกระนตุสังขยัง ตาตุกจรังสตังธโมธรรมัตราจปุกคลราสังโคโหตุธรรมัทโควะอัธายะจะอิตายะจะอัมเหรับตัดตุตัธโมสัพเปปิธรรมะจาริโนพุทธิงธัมปาภูเนยามะธรรมีอริยบววิทิเตบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเซ คุณยตสิธานิกัตตะสะยานัญญานิกตานิมีตีสัญจะอาคินโนหูนตุสัตตานันตาประมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมยหังมาตาปิตาทโยทิธฐามีจาปยามีจาปะยะทิทฐาวาทันเย วัชตะเวริโนสตตาติทันติโลกัสมิงตีพุมาจัตุโนจตุโยนิกาปจีกะจัตุวกาลาสังสารันตาพระวาพระวียาตังยีปฏิทานมีอรุโมทันตุตีสยังเยจิมังนปะชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุงพยาธินานปุญญานังอรุโมทะนะเ,น,ะเตะนตุนาสเพสตาสทาหุนตุอเวลาสุขะชีวิโนเชมาปะทันจะอปูนตุเตสาสาสิจตังสุภา พอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณตรงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้ในแ,แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นใน่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในวกน้อยแลพวกใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดข้อสัตว์เอาใดยังไม่ทราบการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทียทั้งหลายจึงแจ้แก่สัตว์เหล่านั้นราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอถเถิดแล้จงถึงทางอังนเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเทิญด้วยอรหภาพแห่งสจัจจาอธิษฐานภาพแห่งความเพียรและอาน,นิสงส์แห่งการบูชาพระน,นาราตนตไตรด้วยการสวดสัตยายบทสวดมน,นต์ะสูทับปริต และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกวไภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทาง,งโลกและทางธรรมขอช่วยเทียบเท่าดาทั้งหลายรดอนโมทนาในการสวดสัจยายมลแต่พระธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วบดอนโมอกวัให้แก่ข้าพเจ้าและบรรจุมงคลภาพกิ่งพปรีพินาธโดยมูลในที่สมเด็จปัญญนสังวรปัดวอนใเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ทำสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอตรงเตรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิต ในขามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตัประการเทินสาธุบุญุส่วนของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา,ข,า,ชาขอพลบุญนี้จงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่ว,สวมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากไาช่ัยทั้งปวงพ้นจากความทุกขก์ายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญทุกอื่งในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคไร้มันทั้งหลายส่วนบูมพร้อมด้วยสารทารสมบัติริวานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตตรพิจพรณแใจทั้ง4คืออายุวนาสุขาภณะเทินขอ,อนมโมทนาบุญกับพรอคอยยอดเศรษฐีทุกท่าน